สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ Aplus Channel นะครับ และนี่คือรายการ About a Toy รายการรีวิวของเล่นและของสะสมเจ๋งๆ กันเช่นเคยนะครับ และคลิปนี้นะครับ เรามาต่อกันเลยนะครับ จากครั้งที่แล้วเรารีวิวของเล่น Transformer ไปโอ้สามตัว สาม ซีรีส์เลยนะครับ เรียกว่าจัดเต็มแบบจุกๆเลยนะครับ ก็จะเป็นภาค Transformer Rise of the Beast นะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับ นี่ เราก็ยังมีจากภาคเดียวกันนะครับ แต่คราวนี้จะเป็น Optimus Primal นะครับ ที่เป็นเจ้ากอริลลานี่ เรียกว่าเป็นฝั่ง leader ของ Beast War นะครับ นี่จะเป็นฝั่งพวกเหล่าสัตว์สรรพสัตว์ทั้งหลายนะครับ ก็สำหรับตัวนี้ครับ จะเป็นของทางค่าย Yolopark นะครับ ซึ่งทางค่ายนี้เขาจัดมาถึงสาม character นะครับ มี Optimus Prime มี Bumblebee และ Optimus Primal นะครับอืมซึ่งอันนี้นะครับ มันจะเป็น model kit นะครับ จริงๆ เรียกว่างานประกอบ แต่ว่าไม่ใช่งานประกอบแบบพวกกันพลากันดั้มที่แบบต้องมาเป็นแผงๆ แล้วก็ตัดแล้วก็ต่อกันเป็นชิ้นๆ ขนาดนั้นนะครับ เนี่ย มันเป็นเพียงแค่แบบนี้ครับ ต่อเพียงไม่กี่ชิ้นนะครับ อารมณ์เหมือนพวก Candy Toy พวกกาจาปองเนี่ย ต่อไม่กี่ชิ้นก็เล่นได้เลยนะครับ เขาเป็นจุดขยับแบบ สุดๆเลย มา ไม่ต้องเสียเวลา เดี๋ยวเราไป unbox แกะกล่อง Optimus Primal ตัวนี้กันครับ ไปเลย อ่ะก่อนอื่นเรามาดูตัวบล็อกกันก่อนครับ นี่ หน้ากล่องเขาก็จะเป็นแบบนี้ครับ จะเป็นโลโก้ Transformer ตรงนี้เลยนะครับ มีโลโก้ Hasbro แล้วก็ Yolopark นะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์ของตัวนี้ Optimus Primal เอ เอ็ม เค Series นะครับ นี่เขาระบุความสูงเลยนะครับ ยี่สิบ เซน model kit นะครับ นี่ได้ลิขสิทธิ์ถูกต้องนะครับ เขามีรูปกอริลลาอยู่ข้างหลังด้วย แต่ว่าตัวนี้ไม่สามารถแปลงร่างได้นะครับ จะเป็นเพียงแค่รูปแบบ battle เท่านั้น อ่ะ ด้านข้าง ด้านข้างแบบนี้ อ่ะ ด้านหลังเขาก็จะโชว์เป็นแบบเป็น body ของเขาครับ มีมีดาบด้วย อ่ะ แล้วก็มีชิ้นส่วนประกอบแบบนี้ อ่ะ มาแกะกันเลยดีกว่า ปื๊ชโอ้โห นี่ตัวถาดของเขานะครับ นี่เขาก็จะมีคู่มือมาให้ครับ คู่มือการประกอบนะครับ เห็นไหมว่าไม่ยากเลยครับ มี step ต่างๆ บอกแบบละเอียดครบเลย อ่ะ มีแค่แผ่นเดียวนะครับ เนี่ยแค่นี้จบเลยครับ อ่ะ มาดูตัวถาด นี่ โอ้โห ดุดันสุดๆ นี่ชิ้นส่วนแต่ละชิ้นครับ โอ้โห นี่นี่ detail แบบ อื้อหือ อย่างสวยอะ เนี่ยแค่นี้ก็สวยแล้วครับ เขาทำสีมาให้ประมาณนึงนะครับ ทำสีเงินมาให้ แต่พวกเนี้ยมันจะเป็นเนื้อของพลาสติกเลย แต่ถ้าใครแบบขัดใจก็เอาไป repaint อีกหน่อยก็โอเคเลยครับ มันจะ perfect มาก นี่ชิ้นส่วนหน้าอก ชิ้นส่วนหัว ส่วนหัว Optimus Primal นะครับ มันจะมีความคล้ายๆ Optimus Prime เหมือนกันครับ เปิดอะไรได้ไหม เปิดไม่ได้เหรอ อ่า แล้วก็ตัวอาวุธ นี่เป็นดาบ ดาบมาให้สองชิ้นครับ อ๋อ นี่นี่นี่ มันเปิดไม่ได้อะแต่ว่ามันมีชิ้นส่วนให้เปลี่ยนครับ จะเป็นปากแบบนี้ โอ้โห ดีเทลนะเนี่ย สุดๆอะ มา เดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันเลยดีกว่าครับ ไปดูกันเลย step แรกครับ นี่ ประกบเข้าไป อ่ะ ต่อไปจะเป็นชิ้นส่วนหัวไหล่ แขนและก็ข้อมือครับ ก็ประกบเข้าไปเลย นี่ประกบเข้าไปครับอีกข้างหนึ่ง อันนี้ผมขอไม่เร่ง speed นะครับ เพราะว่ามันมีแค่ไม่กี่ชิ้นนะก็ประกอบให้ดูกันเลยดีกว่า นี่เรียบร้อยสองข้างครับ อืมจากนั้นประกบแขนเข้าไปสองข้างครับ นี่ เฮ้ยแน่นนะเนี่ย อืมอือหือ อ่าแล้วก็ ชิ้นส่วนนี่ตรงบริเวณช่วงเอวนะครับ กับสะโพกให้เราแปะชิ้นส่วนตูดไปก่อนครับ ดันตูดเข้าไป นี่ ก็จะประมาณนี้แล้วก็ยัดเข้าไป มาแล้วนะครับครึ่งตัวบน อ่ะต่อไปเป็นชิ้นส่วนขานะครับเนี่ยมันจะมีล็อกของมันนะครับตรงบริเวณหน้าแข้งเกราะหน้าแข้งครับแบบนี้ แล้วก็ กดเข้าไปให้มันตรงๆ นี่ อ่ะแล้วก็ชิ้นตรงต้นขานะครับนี่ มันจะมีตรงก้านตรงนี้นะครับกับรูนี้ยัดเข้าไป กดได้เลยครับ นี่เรียบร้อย แล้วก็ต่อบริเวณข้อเท้าครับ ปักเข้าไป นี่โหแน่นด้วยอ่ะไม่หลวมอ่ะ นี่เสร็จแล้วสองขานะครับเราก็แค่เอาไปปักตรงนี้ครับที่มันมีก้านรอไว้นะครับเสียบไปได้เลย หล่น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  นี่เสียบให้มันเข้าไปแน่นๆแบบนี้นะครับ ไอตัวที่หล่นก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน ดึงออกก่อนก็ได้นะ นี่โอ้โห อ่ะ นี่ประมาณนี้ แล้วก็ประกบเข้าไปครับ นี่เรียบร้อยแล้วครับมาเป็นตัวแล้วครับ Optimus Primal สมบูรณ์แบบ อ่ะแต่ยังไม่สมบูรณ์นะครับมันยังมีอาวุธมีดาบอีก นี่อาวุธของ Optimus Primal ครับตัวดาบมันนี้เป็นพลาสติกเหมือนกันนะครับแค่ทำสีเงินเท่านั้น แล้วก็ความเจ๋งของเขาก็คือเอามารวมกันได้ด้วย นี่รวมไงอะ รวมแบบนี้ครับ จะมีข้อต่อตรงด้ามนะครับปักเข้าไป นี่ นี่ว้าวเป็นดาบสองด้ามอย่างนี้ครับ โหดๆตัวดาบมันก็เอามาจับชิ้นส่วนมือตรงนี้ได้ครับยัดเข้าไปเลย นี่แค่นี้เอง แล้วก็เอาไปเปลี่ยน กับชิ้นส่วนมือที่มีอยู่แล้วครับ ยัดเข้าไปแทน นี่มาแล้วครับโอ้โหสมบูรณ์แบบ อย่างโหดเลยอ่ะ ดูสิ นี่ดูใกล้ๆครับดูพวกดีเทลต่างๆนะครับ โหดอ่ะ ชิ้นส่วนทั้งหมดก็เป็นพลาสติกนะครับไม่มีเหล็กอะไรเลยนะครับ ก็จะมีการลงสีเงินแค่บางส่วนเท่านั้นนอกนั้นจะเป็นชิ้นส่วนพลาสติกหมดครับ นี่ detail หลังอย่างโหดอ่ะ พวกขนก็จะเป็นแบบคล้ายๆขนปั้นๆแบบนี้ครับเป็น texture แบบนี้ อือหือเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนหน้ากากเขาดีกว่า นี่เราจะเอาเปลี่ยนเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ อันนี้มันหน้าลิงปะเนี่ย อ่ะให้เราดึงหัวออกมาก่อน เพื่อความถนัดนะครับ งัดบริเวณส่วนหมวกส่วนหัวก่อนครับ นี่ แล้วก็จะเปลี่ยนชิ้นส่วนใบหน้าของเขาได้ครับ จับยัดไปเลย อ่ะแล้วก็ปิดกลับครับ นี่เรียบร้อยเป็นแบบหน้าเปิดปากครับเห็นปากแล้วโอ้โห อ่ะต่อไปเรามาลองดูจุดขยับกันครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง นี่ส่วนหัวครับ หมุนได้รอบเลยนะครับ กระดกคอได้ ตรงบริเวณคอเนี่ยกับต้นคอเนี่ย ที่ติดกับหัวเนี่ยมันจะแยกกันนะครับมีจุดขยับ ทำให้มันขยับได้ค่อนข้างดีเลย อ่ะช่วงไหล่ กับแขนนะครับเกราะไหล่เนี่ยมันสามารถยกขึ้นได้แบบนี้ นี่ กางแขนแบบตรงๆได้เลย นี่แล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับไม่ไม่ง่อย ไม่อ่อนแรงนะครับ นี่หรือว่าหมุนชูแขนได้ นี่โอ้โหแน่นปักเลย สามารถงอศอกปื๊ด นี่ งอได้เยอะเหมือนกันนะครับ นี่ประมาณนี้มากกว่าเก้าสิบองศา นี่ ตรงบริเวณข้อมือครับก็เป็นแบบนี้ หมุนได้แล้วก็กระดกได้นิดหน่อยเท่านั้น ต้นแขนอ้าวต้นแขนตรงนี้ก็ได้นะครับ เพราะเวลาต่อเนี่ยมันจะเป็นการต่อบริเวณไหล่กับต้นแขน ทำให้ตรงนี้มันหมุนได้ นี่แล้วก็ หมุนไหล่ได้ด้วย นี่จุดขยับเขาดีมากเลย นี่ปิดไปข้างหลังก็ได้เห็นไหมแข็งแรงมาก นี่ ทำท่าแบบกระโจนเลยครับ อ่า แล้วดู บริเวณช่วงลำตัวครับเขาก็มีจุดขยับ อันนี้ช่วงเอวนะเอวหมุนบิดได้แบบนี้สบายมาก ลำตัวเขาก็ก้มท้องได้ครับ ก้มท้องแอ่นหลังได้ นี่เราจะเห็นข้อต่อเนี้ยมันบุ๋มเข้าไปด้วย ตรงนี้ตรงนี้ บิดตัวได้เอียงตัวได้นะครับแบบนี้ องศาช่วงขานะครับ นี่ มันกางออกไปด้านข้างได้แบบนี้แบบโอ้โห กางได้แบบสุดๆเลย นี่ยกขาเตะขาได้สูงขนาดนี้เลยครับ อ่ะการงอเข่าครับปื๊ด เฮ้ยเฮ้ยดูดีดีดี ดูตรงโช้คนะครับงอเข่าปุ๊บนี่โช้คมันบุ่มเข้าไปด้วย สวยอะสวยมาก อ่ะลองงอเข่าดูปื๊ด อ่าประมาณเก้าสิบองศานะครับ ก็เรียกว่าได้มาตรฐาน ข้อเท้านะครับก็บิดได้ครับ บิดเป็นระนาบกับพื้นได้ทำให้มันยืนได้อย่างมั่นคงไม่ล้มนะครับ หรือว่ากระดกเท้าได้ครับ นี่ แล้วยังมีเหมือนเป็นเล็บตรงนี้ด้วย โอ้โห อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะไหนลองทำท่าแบบ landing ดูสิ เป็นไง superhero landing นี่จัดท่าได้เจ๋งๆแบบนี้เลย สุดยอด อ่ะเอาละครับ และทั้งหมดก็คือรีวิวเจ้า Optimus Primal นะครับ จาก Yolopark นะครับ ตัวนี้เรียกว่าเป็นหนึ่งในสามตัวนะครับของภาคนี้นะครับจากค่ายนี้ ซึ่งก็จะเป็น model kit เป็นงานประกอบที่ไม่ใช่ประกอบแบบกันพลานะครับ เป็นการประกอบแบบไม่กี่ชิ้นส่วนเท่านั้นก็เป็นตัวสำเร็จรูปแบบนี้ มีจุดขยับแบบเจ๋งๆเลย เรียกว่าแบบขยับได้ไม่แพ้กับค่ายอื่นเลยนะครับ ขยับเล่นมันกันเลยทีเดียว แต่ว่าข้อเสียก็คือมันจะไม่สามารถแปลงร่างเป็นร่างกอริลลาได้นะครับ แล้วก็ข้อเสียที่ผมเห็นแบบชัดๆเลยนะครับ ก็คือเวลาเราเล่นเนี่ย ชิ้นส่วนเกราะเนี่ยมันจะหลุดง่ายมากนะครับ แนะนำว่าใครที่ไม่ได้ทำสีหรือว่าทำสีเนี่ยก็ยึดติดด้วยกาวไปเลยดีกว่านะครับ มันจะได้แบบไม่ใช่เวลาเราขยับนิดขยับหน่อยมันก็ไปโดนแล้วมันก็สะกิดเด้งออกไปเลยนะครับ อันนี้มันเด้งบ่อยมากเลย โดยเฉพาะเนี่ยเกาะแขนเนี่ย หลุดบ่อยมากๆครับ อ่ะสำหรับตัวนี้นะครับก็จะสนนราคาอยู่ที่ พันต้นๆนะครับ บางเจ้าอาจจะแค่หลักร้อยเท่านั้นประมาณเก้าร้อยกว่าบาทอ่าและแต่อันนี้ค่อนข้างจะหายากนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเห็นขายอยู่ที่ประมาณ พันสองร้อย พันสามร้อย ไม่เกินนี้นะครับ ซึ่งเป็น Transformer ของเล่นจุดขยับที่โอ้โหราคาย่อมเยาแล้วเกินราคาอีกนะครับเนี่ยจุดขยับเขาดีขนาดนี้ เพียงแค่ว่ามันเป็น model kit เป็นพลาสติกโมเดลนะครับ อาจจะต้องเอาไปทำสีอะไรเพิ่มอีกนิดหน่อยมันก็จะดูแบบ มันจะดู perfect มากๆนะครับ อ่าแต่ว่าถ้าใครแบบมีงบหน่อยเนี่ย ผมเห็นทาง ที ซีโร่ เนี่ยเขาเริ่มมาภาคนี้แล้วนะครับ ก็เรียกว่าเดี๋ยวรอดูต่อไปนะครับว่างานของ ที ซีโร่ เนี่ยโหจะโหดจะเจ๋งขนาดไหน รวมถึงการทำสีอะไรต่างๆเนี่ยเขาไว้ใจได้เลยนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่งบน้อยนะครับ มาเล่นค่ายนี้ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ เจ๋งมากๆ ไปจัดกันได้เลยนะครับ ไปจัดกันที่ Beast Kingdom ก็ได้นะครับ ที่เราพาทัวร์กันคลิปก่อนนู่นนะครับ ตัวนี้ผมก็ได้มาจาก Beast Kingdom นะครับ หรือว่าจะเป็นทาง Shopee ก็ได้นะครับ ทางออนไลน์ ผมก็แปะลิงก์ไว้ในใต้คลิปใน description เรียบร้อยนะครับ ก็ไปจัดไปกดกันเลยครับ อ่ะเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับสำหรับท้ายนี้ขอความคิดเห็นหน่อยครับว่าเพื่อนๆชอบตัวไหนในซีรีส์ของ Yolopark ตัวนี้ครับทั้ง สาม ตัวนี้ และอีก สอง ตัวเนี่ย ผมก็เล็งๆอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าขอเช็คเสียงกันก่อนนะครับว่าอยากดูกันแค่ไหน ถ้าอยากดูกันเยอะๆ เดี๋ยวเราจัดมากันครบๆเลยนะครับ สาม ตัวเลยนะครับ สาม ทหารเสือของ Transformers Rise of the Beast เนี่ยครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ รายการ About Toy ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาตลอดทั้งคลิปนะครับ ถ้าใครชอบก็กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้นะครับ และติดตามข่าวสารได้ทาง Fanpage เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช aplus-studio วี ทู นะครับ สวัสดีครับ